สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่นาคา ชาแนลนะครับกับกระผมเบานาคาคนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับพบพ้อกับพี่น้องตอนแลงๆนะครับผม ออกมา หดมะเขือนะครับให้น้ำมะเขือครับ ครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ เป็น EP ที่5นะครับก็คือข้อมูลมันลบไปนะครับก็ขออนุญาต ร่วมกับคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ มีการ ติดตามนะครับมีคนติดตามเข้ามาเพิ่มขึ้นก็ขอขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเว้าถึง คลิปหลังๆแหน่จักหน่อยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามายังบ่ได้ไปเบิ่งคลิป ที่ผ่านมานะครับ ก็คือมะเขือ แปลงนี้นะครับ ปลูกอยู่ที่ประมาณไร่เศษๆนะครับไร่น้อยๆนะครับผม ปลูกได้ประมาณ 3 เดือนกว่าๆแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มปลูกมานะครับ ได้ ช่วงเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับ มะเขือก็กำลังเริ่ม ติดดอกออกผลนะครับ กำลังสิเก็บผลผลิต นะครับแต่ว่าก็ถืกพายุโนอึลนะครับมาพัดพา ทั้งฝนทั้งลมมานะครับเฮ็ดให้ ต้นมะเขือนะครับได้รับความเสียหายนะครับทั้งล้มทั้งหักนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ เก็บผลผลิตฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆก็เก็บผลผลิตมานะครับ ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก10โล20โล30โล ขึ้นไปจนถึง100โลนะครับ กำลังสิไปได้ดีนะครับพี่น้องก็มีพายุ อีกลูกหนึ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือพายุอิหยังชื่อหยังผมก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่า มารอบนี้นะครับ บ่มีลมครับมีแต่ฝนนะครับ ตกต่อเนื่องกันประมาณ เป็น10มื้อนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ ต้นมะเขือนะครับได้รับความเสียหายนะครับ เกิดผลกระทบกับการติดดอกออกผลนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่งละนะครับ หนึ่ง ต้นพืชของเฮามะเขือนะครับบ่ได้รับแสงแดดนะครับสองเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับก็บ่ได้ฉีดยา กำจัดแมลงนะครับเฮ็ดให้บ้ง หนอนนะครับเฮ็ดให้หนอนเจาะยอด นะครับแล้วก็มีเพลี้ยนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ จากที่กำลังเก็บผลผลิตอยู่ดีๆนะครับ ผลผลิตก็ drop ลงไปเลยครับพี่น้อง นะครับ หลังจาก ฝนนะครับ10มื้อ ผ่านพ้นไปนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีของชาวสวนนะครับ นั่นก็คือมี ลม หนาวมาเลยนะครับ มีลมหนาวมานะครับบ่าวนาคาก็เลยเริ่มต้นใหม่ครับหลัง เริ่มจาก ซื้อยานะครับมาฉีด กำจัด แมลงนะครับ แล้วก็กำจัดหนอน นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับ สำหรับปุ๋ยรอบนี้ที่ใส่นะครับ ผมเปลี่ยนสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนื่องจากว่ารอบ ก่อนหน้านี้นะครับใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15นะครับรู้สึกว่าใบมันสิหลาย ก็เลยลดสูตรตัวหนาลงมานะครับ รอบนี้ผมใส่ปุ๋ย สูตร 13 13 21 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะครับ ปุ๋ย นะครับ เริ่มมีดอกมีหน่วยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ผม สีสันก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยไปแล้ว ฉีดยาไปแล้ว 2 รอบนะครับ แต่ว่านี่ครับคือ ปัญหาของมันคือหนอนเจาะอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งหนอนแบบนี้นะครับเราก็ต้องใช้เวลาแน่นิดนึงนะครับ ต้องฉีดหลายๆเครือนะครับ มันถึงสิเบิดไป นะครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับ ก็คือ เริ่มมีดอกขึ้นมา จอหน่วยใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คิดว่าผลผลิตก็น่าสิเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อจากนี้ไป ซึ่งตอนนี้นะครับบอกเลยว่ามะเขือนะครับ ราคาดีนะครับ เอาไปขายเมื่อเช้านี้นะครับ ได้โลละ18 บาท ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับราคานี้ สำหรับท่าน ที่คอมเมนต์มาถามหลายๆท่านนะครับ ก็คือ โรคใบจุด มะเขือเป็นใบจุดสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นใบจุดสีเหลืองที่เกิดจากเพลี้ยนะครับ พี่น้องก็กำจัดเพลี้ยแล้วก็มันก็หายนะครับ ก็อย่างที่ผมแนะนำไปในคอมเมนต์แล้วนะครับ ถ้าคิดว่า บ่ชัวร์ก็ถ่ายรูปไปนะครับให้ทางร้านเขาเบิ่งนะครับ เขาสิแนะนำเรา ว่ามันเกิดจากหยังนะครับ เพราะผมเองก็บ่เห็นรูปภาพ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นจากเกิดหยังนะครับจะเกิดจากโรคหรือว่าเกิดจากแมลงนะครับผม แล้วก็มีนะครับคุณยายเพิ่น ว่าสิปลูกนะมาคอมเมนต์มา ครับสำหรับท่านใดที่เบิ่งแล้วคิดอยากปลูกนะครับก็ให้ย้อนไปเบิ่งนะครับคลิป 1คลิป2คลิป3เป็นเรื่อยๆมานะครับสิเข้าใจนะครับ แต่ว่าระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยของผมเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันสิอยากถี่อยู่นะครับ ซึ่งเม็ดกว่าๆ มันอยากถี่อยู่พี่น้อง ถ้าให้ดีกว่านี้ เอาจักเมตร 80 ถึง 2 เมตรเลยนะครับ ความห่างระหว่างแถวนะครับ ส่วนระหว่างต้นก็เมตรหนึ่งนะครับ เพราะมันสิย่างง่ายนะครับ ตอนนี้มันเริ่มย่างยาก เวลาเราฉีดพ่นยานะครับ มันสิย่างยาก ตอนเราเก็บนะครับ ถือโอกาสนะครับ ให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดเถียงใหม่ครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ ถ้ามีเรื่องราวดีๆ ก็สิมานั่งเว้านั่งจากับพี่กับน้องอยู่นี่แหละครับ <laughs> ก็สิประมาณนี้นะครับผม หลังจากใส่ปุ๋ยฉีดยาแล้วนะครับ มะเขือเริ่มดีขึ้นนะครับ รอบหน้านะครับ คลิปหน้านี่สิให้เบิ่งผลผลิตนะครับ คิดว่าน่าสิได้หลายอยู่นะครับ พอมื้อเช้านี้นะครับ เริ่มเก็บ ลูกมันสิเริ่มดีนะครับ สีมันสิเริ่มเหลื่อมๆ แล้วนะครับ แต่ว่าพวกหนอนพวกนี้ยังบ่เบิดไปนะครับ นี่ก็คือยังอยู่ แต่เราก็ต้องคอยฉีดพ่นนะครับ ทุก 5 มื้อนะครับ ช่วงนี้เอาถี่ๆ แน่ก็แล้วกันนะครับ 4-5 มื้อฉีดเลย นี่ครับต้นโทรมแบบนี้นะครับ นี่น่าสิเกิดจากพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับพี่น้อง ผมเองยังบ่ได้หายามารักษานะครับตัวนี้ เพราะว่ามันมีต้นเดียวนะครับ นอกนั้นมันก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม คลิปของบ่าวนาคานะครับ มันสิเป็น ถ้าเอิ้นคลิปก็เอิ้นคลิปสดนะครับ คือถ่ายทำไปเรื่อยในช่วงที่เฮาทำอยู่นะครับ บ่แม่นว่าสิไปหาถ่ายหม่องหั้นหม่องนี้มารวมไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นปัญหาก็สิบอกปัญหาไปเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับคือปัญหาตอนนี้ หนอนเจาะยอดนี่นะครับ ยังเหลือหลายอยู่ ส่วนยากำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปอ่านเอาในฉลาก เวลาเขาไปซื้ออยู่ร้านก็อ่านเอานะครับ ยี่ห้อใดยี่ห้อใดก็มักใดก็อ่านเอา หรือว่าเนี่ย สอบถามกับพนักงานในร้านเขานะครับผม ผมเองก็อ่านเอาคือกันครับ แล้วก็สั่งซื้อในเพจที่เขาขายก็มีนะครับ ในลาซาด้าก็มีนะครับ ทุกมื้อนี้มันสะดวกสบายครับพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยว จะให้เบิ่งผลผลิตนะครับตอนที่เก็บผลผลิตนะครับ แล้วก็ มันได้น้อยได้หลายเพิ่มขึ้นอย่างไรก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วเห็นว่าคลิปนี้นะครับช่องนาคา ชาแนลนะครับ เบิ่งแล้ว มีประโยชน์นะครับเบิ่งแล้ว คิดว่า มีประโยชน์กับท่านแล้วก็กับคนรอบข้างก็ ซอยกันแชร์ไปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับสำหรับช่องนาคา ชาแนลนะครับ สำหรับมื้อนี้อำลาพระจากไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ